สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีงานติดตั้งนะครับ แอล อี ดี นะครับ เอ่อ ULTRA WOLF นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ วัน นะครับ ความสว่าง หนึ่งหมื่นแปดพัน ลูเมนในรถ D-Max ตัวเก่านะครับ ตัวนี้เป็นขั้ว เอช เจ็ด นะครับ ฝั่งนี้ ถอดง่ายครับ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาที ถอดหลอดออกมาแล้วครับ ส่วนข้างนี้ อ่า ช่างกำลังก็แก๊กอยู่เลยครับ ข้างนี้เหนื่อยนะครับ ต้องถอดถอดอะไรบ้างครับช่าง
ด้านบนนี้ออกครับ แล้วก็กอง
กล่องอี ซี ยู ครับ แล้วก็ยกกองออกนะครับ ไม่งั้นล้วงมือไม่ได้ครับ นี่ครับ หลอดอยู่ใต้นี้ครับ หลบอยู่ตรงนี้เลย นี่นะครับ คานนี้ไม่สามารถล้วงมือได้นะครับ ก็ เอ่อถอดกองง่ายสุดครับ ถอดกันชนยกโคมจะยากกว่านะครับ ก็คือคลายน็อตตัวกล่อง นะครับ แล้วก็ แล้วก็ยกมากองออกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู งานหลังจากยกกันแล้วกันนะครับ แล้วจะให้ดูว่าตัวหลอดเนี่ยใส่เข้าไปยังไงนะครับ ตัวนี้มันจะต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติมมานิดนึงนะครับ เนื่องจากตัวหลอดเดิมเนี่ย มันจะมี spacer ตัวนี้นะครับ อ่า ไม่โฟกัส อ่ะ โอเคครับผม มันจะมี spacer ตัวนี้นะครับ ตัวหลอดนะมันจะมีฐานแค่นี้ ถ้า แอล อี ดี เนี่ย มันก็จะมีสังเกตว่าแป้นมันก็จะมีแค่นี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ทำยังไงให้ตัว ให้เราล็อกตัวหลอด แอล อี ดี ได้แน่นนะครับ ก็ต้องมีตัวเจ้าโฟมรองตัวนี้นะครับ มาลองแทนเจ้า spacer ตัวนี้นะครับ แทน spacer ตัวนี้นี่นะครับ มันจะมาใส่อยู่ที่ตัวหลอด นะครับนี่ เพราะว่าตัวตัวล็อกเนี่ยมันจะกดอยู่ที่ spacer ตัวนี้นะครับ นะครับ ตัว แอล อี ดี เนี่ยเราใส่ตัวนี้เข้าไปเพื่อที่จะให้ตัวตัวล็อกเนี่ยกดที่ยางตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ตัวแป้นหลอดแน่น ปัญหาของรุ่นนี้ก็คือที่ใส่กันไม่ได้ก็คือหลอดมันหลวมมาแหละครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ทางร้านมีให้นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าชุดยางตัวนี้ให้ด้วยนะครับ อ่า แทนเจ้าชุดยางเดิมนะครับ ยางเดิมเนี่ยจริงๆใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่าต้องตัดนะครับ แต่แบบนี้อันนี้เขาตัดเสียไปแล้วนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนยางไปด้วยนะครับ ปกติเนี่ยเราจะไม่ตัดขนาดนี้นะครับ เราตัดแค่นิดเดียวนะครับ ตัดพอให้แค่ตัวหลอดใส่ไปได้นะครับ เราจะไม่ตัดขนาดนี้ อันนี้ อันนี้ตัดเยอะไปนิดนึงนะครับ ก็อันนี้เสี่ยงน้ำเข้านะครับ เราก็จะเปลี่ยนยางให้นะครับ ยางตัวนี้มันจะพอดีกับตัวหลอด แอล อี ดี นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนติดตั้งกันครับ
ครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กน้อยนะครับสำหรับโคม D-Max นะครับขั้ว D-Max เก่าตัวขั้ว เอช เจ็ด นะครับ ถ้าโดยปกติเนี่ยเจ้าตัวขาล็อกตัวนี้นะครับ เวลามันล็อกไปแล้วเนี่ย นะครับ ถ้าแบบว่าทรงเดิมๆนะครับ มันจะมีปัญหาติด ติดตัวหลอดนิดนึงนะครับ นะครับ ติดตัวตัวตัวซิงตัวหลอดตัวนี้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ อันนี้ผมแก้ไขไปแล้วเนาะนะครับ เราจะต้องทำการบิดเจ้าตัวนี้นะครับ เดิมน่ะมันอยู่แบบนี้นะครับ อ่า ตัวลวดตัวเนี้ยเดิมมันอยู่ทรงนี้นะครับเราทำการบิดออกไปแบบนี้นิดนึงครับ นะครับบิดให้มันเฉียงออกแบบนี้นะครับ ลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ นะครับมันจะออกมา อ่ะพูดง่ายว่าพอใส่ลงไปแล้วนะครับนี่นะครับพอกดใส่เข้าไปนะอันนี้ผมถ่ายให้ดูเลยนะครับถอดโคมมาใส่ให้ดู ตัวเนี้ยมันจะต้อง มันจะต้องไม่เข้ามาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ดัดนะครับมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับมันจะยันนะครับ มันจะติดกับตัวตัวซิงค์นะครับตัวซิงค์มันจะขูดนะครับแล้วก็ ที่มาแนะนำอีกอันหนึ่งนะครับจะเป็นงานตัว ตัวยางนะครับตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องใช้ ยางที่ผมเคยทำ ที่ผมทำคลิปไปเนาะที่ผมทำคลิปที่รถนะครับใช้ยางตัวเดิมของรถได้นะครับแต่ว่าต้องตัดแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ตัดให้เตี้ยแบบนี้เลยนะครับตัดให้เสมอกับตัวนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ พูดง่ายๆว่าพอปิดเข้าไปจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ คือตัวนี้เนื่องจากว่ามันลึกครับหลอดมันเข้าไปลึกเดิมนะมันจะมี spacer ใช่ไหมครับนะในคลิปที่ผมติดอยู่ที่รถนะครับมันจะมี spacer แต่ว่าตัวนี้เราจะไม่ใช้ spacer แล้วนะครับนี่ยางมันก็เลยต้องเข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับถ้าเราไม่ตัดเนี่ยตัว ตัวยางเดิมเนี่ยมันจะค้ำครับ เราจะใส่หลอดเข้าไปไม่ได้นะครับแบบนี้เราจะใส่หลอดเข้าไปได้นะครับ อ่าส่วนวิธีใส่หลอดก็เดี๋ยวดูในคลิปต่อเลยนะครับอันนี้ผมมาสอนวิธีตัดยางให้นะครับ
ตัวตัวแป้นหลอด แอล อี ดี ก็จะถอดออกมาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะใส่โคมตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาแป้นตัวนี้ใส่เข้าไปในโคมนะครับ เดี๋ยวให้ดูในโคมนะครับ ในโคมจะเป็นเช่นนี้นะครับ ก็หันตัว ตัวร่องของ เอช เจ็ด นะครับมันจะมีบากของ เอช เจ็ด อยู่นะครับบาก เอช เจ็ด ตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับเราก็จะหันขึ้นข้างบนนะครับ โอเคเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับล็อกให้ดูเราจะถ่ายให้ดูครับ อันนี้ใส่แล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับตัวแป้นก็จะเข้าไปแน่นนะครับตัวตัวกิ๊บล็อกมันจะล็อกที่ตัวโฟมนะครับไม่ได้ล็อกที่ตัวฐานตัวหลอดนะ เพราะว่ามันล็อกไม่ถึงครับเดิมมันมี spacer นะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวใส่หลอดให้ดูครับ ครับหลอด แอล อี ดี รุ่นนี้นะครับตอนใส่หลอดเข้าไปนะครับตัว ตัวสายไฟจะอยู่เฉียงอยู่ด้านบนนะครับเฉียงด้านบนแบบนี้นะ นะครับถ้าดูเป็นเข็มนาฬิกาก็อยู่แถวแถวประมาณสักสอง สาม สองนาฬิกานะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะมันจะดันหลอดเข้าไปตรงๆได้นะครับเสร็จแล้ว กดหลอดเข้าไปแล้วบิดลงข้างล่างนะครับบิดตรงๆนะเดี๋ยวผมพยายามจะให้เห็นว่าผมบิดยังไงแต่ไม่มั่นใจ นี่นะครับ อ่ากดแล้วก็บิดเนี่ยครับเห็นไหมครับสายลงแล้วนะครับบิดให้ลงข้างล่างครับ ตัวนี้มันจะปรับได้นะครับเดี๋ยวเราปรับ cut off อีกทีเราจะหมุนหมุนหลอดซ้ายขวาได้นะครับ นี่นะครับ ผมพยายามจะให้เห็นเนาะนี่นะครับหลอดมันจะหมุนได้อย่างนี้นะ นะครับเราเดี๋ยวเราปรับ cut off อีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามา test ไฟกัน นี่นะครับอันนี้คือข้างข้างซ้ายอ่ะง่ายนะครับล้วงได้แต่ข้างขวาเนี่ยคือมันไม่มีให้ล้วงครับมันมีสายไฟบังด้วยนะครับตัวหลอดมันอยู่ตรงนี้นะครับเราติดตั้งอยู่ตรงนี้ก็นี่ครับคือยกกองออกมันจะทำงานง่ายนะครับก็ถ้าลูกค้า สะดวกยกเองก็ติดตั้งเองได้ครับถ้าไม่สะดวกก็มาหน้าร้านได้ครับเราติดตั้งให้ได้นะครับนี่ครับน้องเก็บงานให้เรียบร้อย นะครับ ข้างข้างนู้นง่ายครับข้างนู้นลงได้พอพอมีพอมีช่องให้ล้วงได้ใช่ไหมครับล้วงได้สบายแต่ข้างนี้ หมดสิทธิ์จะล้วงครับเคยพยายามล้วงแล้วมันทำงานไม่ได้ครับบิดหลอดไม่ได้ไม่มีแรงนะครับไม่มีแรงบิดหลอดนะครับมีหลอดอยู่นี่ อ่าเดี๋ยวน้องเขาถ่ายให้ดูนี่ครับนี่เราเก็บงานให้เรียบร้อยด้วยนะครับ มัดให้เรียบร้อย อ่า โอเคครับสนใจก็สอบถามทางร้านได้นะครับ อ้อลืมเดี๋ยวไปดูแสงหน้าโคมกัน ผมให้ดูเลยแล้วกัน ก่อนจะประกอบนะครับ โอ้ย นี่นะครับแสงหน้าโคม ข้างขวานี่คัตออฟดีนะครับอันนี้อันนี้เป็นที่ตัวลูกแก้วนะครับไม่ได้เป็นที่ตัวไอ้ไม่ใช่ ขอโทษเป็นที่ตัวโคมครับโคมของลูกค้าเนี่ยมันลอกเดี๋ยวต้องไปขัดก่อนนะครับข้างนี้พอจะมีช่องให้แสงลอดออกมาได้ใช่ไหมครับแต่ว่าข้างนี้ที่มันขุ่นๆเนี่ยคือ เนี่ยครับ <laughs> ต้องขัดทิ้งหมดเลยนะครับตัวนี้โคมลูกค้ายังดีอยู่นะครับไม่แตกลายงานะครับแค่แค่ไปขัดแลกเกอร์หน้าโคมออกก็พอแล้วนะครับนี่ขนาดว่ายังแบบว่าแลกเกอร์ยังขุ่นอยู่นะครับก็แสงยังออกเลยนะครับ ULTRA WOLF เอ็กซ์ หนึ่ง ครับสนใจสอบถามทางร้านได้ครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.